สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Focusptr ค่ะ นี่ก็เป็น EP ที่ 4 ของเราแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะไปกันที่ Boston ค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้นะคะมีแข่งกีฬา Red Sox นะคะของทีม Boston แล้วเราก็จะไปเชียร์กันแดนเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะคะเติมน้ำมันกันก่อนดีกว่า ขออนุญาตอวดการแต่งตัววันนี้นิดหน่อย คือแบบ อุ๊ย เรากำลังไปที่โรงแรมนะคะ
เขาฝาก
December 1st, said from Fukuoka. Can I say that again?
Cheese ball Concord นะคะ
This is beautiful downtown Concord, New Hampshire. And we were still using phones to talk.
เออการ์ดแม่มานั่ง ร้านกาแฟเนี่ยแม่คุยกันไม่รู้
This cafe?
Yeah.
เรื่องแม่ต้อง
When you first met?
แปล Yes.
Yes. We had to use the phone because she didn't hardly understand English, so.
มาเชลนี่เบอร์ลิตันอันนี้เป็นของถูกแล้วก็จะมีแบรนด์ผสม
Marshalls. The bus station?
มาเชียร์
Here. Okay. Wow.
So that's Concord. Middle of Boston.
Wow.
มา Boston ที่ไรหลับทุกรอบ
ง่วง
Boston's not a bad, it's a nice city.
Wow. Oh, this area is so nice.
Yeah, we're by the ocean.
Wow.
คนคือ ตอนนี้ขับรถยากมากเลยอ่ะแบบถนนอะไรก็ไม่รู้คือวุ่นวายมากว่าวงเวียน
อ๋อใช่ ไปถนนไหนอะมานี่เหรอ
อะไรก็ไม่
This way again.
Yeah.
อ๋อ Dad, you will go right.
Yeah, this way.
Malibu Beach. Malibu.
มาลิบูเข้าไปในโรงแรมกันนะคะ
Malibu. But here or this or
Oh, we have a pool.
Yeah.
Oh.
Small and light.
Yeah, I mean, no problem. We'll just,
Okay.
we can get going soon then. As long as I don't have to drive.
Okay, focus.
<laughs> Steal my Coca-Cola.
No, don't go
They can have the diamonds.
on the chair.
Do you want to put it here?
They can have all the jewelry.
<laughs> In the sink?
Yeah. Nobody is going to steal my Cokes.
Your Coca-Cola.
เล็กดีจังเลยมาโอเค
All right, let me see.
สองตัวแล้วก็เต็มบ้าน
คือถ่ายห้องหรือถ่ายอะไร So sorry. เฮ้ยมีกระจก บานใหญ่
How cool is that, huh?
Convenience.
You are.
เราเรียก Uber กันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปทานอาหารที่ร้านอาหารจีน นี่นะคะคุณแม่เรียก Uber นะคะ หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้ เราต้องเดินไปที่ Pick up Spot ด้วยนะคะ Old Navy Tea คน school bus ใหญ่มาก
เรียกไปวินเซอร์
อากาศตอนนี้ก็สบายๆนะคะ อยู่ที่ 22 องศา ก็แต่งตัวชิลๆได้เลยแต่เมื่อเช้าอ่ะ ตรงที่บ้านอ่ะ ก็ประมาณ 18 องศา แอบชอบเย็นกันนี้นิดนึง ทุกคนดูถนนตรงนี้คือ อือหือ ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่ มันจะมีตรงที่แบบต้องแทรกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
แถวแถวนี้แต่ตรงนี้มา
นี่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 เนี่ยรถจากตรงเนี้ยต้องพุ่งมาเลนเนี้ย ถ้าเขาจะต้องการหมุนไปฝั่งนู้น
เราก็จะไป เราก็ต้องคิดทางนู้นด้วยนะ แดด
ตรงนี้เป็น China Town หมดเลย โอเคเรามาร้านนี้นะคะวินเซอร์ติ่มซำคาเฟ่
แล้วก็ เบเกอรี่ You right? I will recommend.
All right, so what did you just bring us?
ไม่ไปไหน พอมาที่นี่หาแว่นไม่เจอ
นี่ หิวมากรอมาทั้งหมดไม่ไหวนะคะ ขอถ่ายแค่นี้ก่อน อันนี้คือเราทำน้ำชาหกก็เลยเป็นทิชชู่อยู่ตรงนี้
So what
For you.
เย
does dim sum mean?
้
Dim sum mean is made kind of steam ลูกไม่เลื่อนอะไรเลย อร่อยมากค่ะ
How about the food?
Good. Mm, love that. That is so good.
Which one is your most favorite?
This one right here. I have a sweet tooth. And I bet you that's probably a lot sweeter than you get in Thailand.
The bun. <laughs> และช
You want more vegetable?
อบ ซาลาเปา ลาวา อาหารที่นี่อร่อยนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะถูกปากคนไทยหลาย ๆ คน คิดว่าแบบคนไทยกินได้อะเราไปถ่ายรูปตรงนั้นมานะคะ สวยนะเนี่ย
แม่รู้สึกว่าร้านเบเกอรี่ตรงนี้แหละที่เขามาซื้อ
เป็นบรรยากาศที่นี่มันสวยไปหมดเลยอะ
เราเดินมา
Some stuff to bring back to home here.
เขาจะต้องจับมือกันตลอด อุ้ยร้านดูดวง
มาจากลาวค่ะ
Part of like growing up and
ว้าว รู้สึกว่าที่นี่คนไทยเยอะมากเลยค่ะ เดินผ่านไปผ่านมาก็ได้ยินพูดภาษาไทยเมื่อกี้ที่ร้านติ่มซำก็มีคนไทยนั่งอยู่ตรงข้างๆเหมือนกัน สวยอะสวยไปหมดเลย บ้านเมืองเขาดูดีเนาะ Empire Garden นะคะนี่ก็เป็นร้านอาหารจีนอีกร้านหนึ่ง ที่คุณแม่ดูไว้เหมือนกัน
เนี่ย half the whole ค่ะ
Yeah, movie.
อ๋อ walk there.
บางคนคือเราหนาวเย็นจมูกไปหมดแล้วแม่ก็แบบหนาวอะไรเหงื่อแตกพักๆแดดเจ็บเท้านะคะ ต้องมีคนคอยจับมือตลอด
แม่ว่าเราเดินอ้อมอะเพราะมันอยู่ตรง China Town ฝั่งตรงข้าม
ก็หนูดูแมปอะ
Street.
นี่นะคะเรามา South Station ไม่แน่ใจมาคือตึกไหนไม่เคยมา This building is South Station.
เนี่ยนี่ไงก็ตึกกระจกนั่นน่ะ
Wow. Oh, sorry, Dad.
นี่เดี๋ยวเราต้องมาจากตึกนี้
อ๋อ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟ Amtrak ไปนิวยอร์กนะคะอาทิตย์หน้า
เนี่ยแหละที่เขาเข้ามาเนี่ยนะแสงรวด
ก็เลยมาสำรวจเส้นทางกันเล็กน้อย Oh, so cute. เปิดประสบการณ์นั่งแท็กซี่นะคะ ขับแคบกว่า Uber เยอะเลย แต่ก็เข้าใจรถมันคนละไซส์กันนะคะ ราคาก็จริงๆก็พอๆกันเรียกไป Fenway Park แต่ว่า ขี้เกียจรอไง เพราะว่ารถมันก็ค่อนข้างติดคือแบบรถที่นี่ติดมากวุ่นวายมากเลยอะ
Library.
And it is hotel, right?
อืม
สวยจัง
อาหารรอบเฟนเวย์เลยทำสวยๆทั้งนั้นเลย
ว้าว Fenway Park ถึงแล้ว มีของขายอยู่ข้างหน้าด้วยนะ <laughs> ทุกคนคือคนตรวจกระเป๋าเราอะ นี่เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ว้าวตื่นเต้นอะ There's a lot of people. ว้าว
แดงเหรอ
อ๋อเรามาผิดทางเราต้องลงไปข้างล่างแล้วก็อ้อมไป อ้าว เดี๋ยวจะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับมานะคะ เนี่ยที่นั่งอยู่ตรงเสาเจ็ดนี่พอดีเลยอ่ะ มีอาหารขายด้วยนะคะ คนเยอะมาก New Market คนเยอะมาก นี่เป็นห้องถ่ายทอดสดนะคะทุกคน เดี๋ยวเกมที่เรากำลังจะดูอ่ะ ก็จะถูกถ่ายทอดสดออกรายการ จริงๆ นี่คือเมนูของร้านนะคะ คือคนต่อคิวยาวมากเลยทุกคน แบบคนเยอะมากจริงๆ แม่ดูน้ำก่อน มันต้องหยิบเองนะคะ แต่ว่าก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่เดี๋ยวเขาจะหยิบให้ Thank you.
ไม่ขอ
ทุกคน pretzel เขาให้มาเป็นแบบอย่างนี้เลยอะ
ใช่เดี๋ยววางไว้บนแรค
ให้ครัวเขาก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าต่อคิวไปเรื่อยๆ หยิบพวก snack อะไรอย่างนี้ได้แล้วก็จ่ายตังค์ มีฮอทดอกด้วยทุกคน วุ่นวายมาก นี่เป็นบรรยากาศข้างล่างนะคะ คนทยอยขึ้นมาข้างบนแบบจะหมดแล้วก็เลย ไม่ได้เยอะเท่าตอนแรก
The third baseman, number 28, Alec Bohm.
ทุกคนมันเห็นว่า soft แต่ไม่เห็น soft เลย ไม่อร่อยด้วย ที่นั่งแคบเวอร์
Coaches, base number 84, Kyle Hudson. And leading off.
ยังงงอยู่ว่ามันดูยังไง เพราะว่าคือเราก็ดูไม่ค่อยเป็น แบบใดมาก กล้องอยู่ฝั่งนู้นแล้วเขาก็จะแบบขึ้นจอ โน่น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  ท้องฟ้าสีสวยมาก สวยมากเลยอ่ะ เนื่องจากเราไม่เข้าใจกติกานะคะ ก็เลยให้แดนอธิบายนิดหน่อย
Nine innings, right?
What?
Nine innings.
Yeah.
เขาแต่งงานกันนะทุกคน ตอนนี้นะคะจะ3 ทุ่มแล้วทุกคน แล้วเราก็แบบว่ารู้สึกหนาวนิดหน่อย 19 องศา
ที่แดนส่งให้ไง
The shortstop, number 70, David Hamilton.
และนี่ก็คือบรรยากาศหลังเกมจบนะคะ ว้าว คือถึงเราจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องอะแต่เรารู้สึกว่าเราประทับใจมากๆเลยอะอยากมาอีก เดี๋ยวจะไปศึกษากติกามาแล้วรอบหน้าจะมาดูให้สนุกกว่านี้ มี Sea Store ด้วยนะคะ ก็กลับกันดีกว่าโอเคได้แท็กซี่แล้วนะคะ กลับที่พักกันดีกว่า เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปอควาเรียมค่ะ
See, everybody, when we're all together.
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่เราจะไปอควาเรียมกันค่ะ ก่อนที่จะเดินทางกลับประเทศนะคะ ไปกันเลย
Oh, Milk Street, here we are.
เหมือนจะติดเลยเนาะ
ที่จอดรถที่นี่มันจะแบบวนๆมาเรื่อยๆ มันจะแบบไม่ได้เป็นชั้นขนาดนั้นอะ Where are we now?
We are at the New England Aquarium in Boston Harbor,
Yeah. Mom?
home of the lobster.
Mom?
I want to try the lobster. Hello.
Love it. Oh, so nice sky. I tell you have the same. I got a blank space, baby, and I write your name. ฮะ
มันจะลง land แล้วก็ water ด้วยนะสีนั้นนะ
ว้าว ดักทัวร์เป็นรถลงน้ำเหรอ
ใช่
อ้าวทุกคนเดินเข้ามาก็เจอเพนกวินเลยน่ารักมาก
Here, probably 45 years ago.
ว้าว
I love you guys. We have the best family. The only thing is I wish Coon was here.
Yes.
It's nice.
Coon would absolutely go crazy.
Yeah, I think about him so much. He will
ทุกคนคือมันสวยมากมากแบบ Oh my god น่ารักมากมากเลยอ่ะ Let's see sea lion.
Oh. You see a big boat?
บรรยากาศรอบๆนะคะ ชุบมาขึ้นมาด้วย บรรยากาศข้างนอกก็คือดีมาก
Focus, you want to get a picture of this?
I want them to do a flip. Oh, no, do you want them to do a flip?
Really cool.
Oh, look, he saw land. You saw that? You saw that? You see that? Look at that. See that? See that?
Flower hat jelly.
แล้วอันไหนอ่ะ นี่ dogfish shark
Wow.
เราเคยตกไหมในที่ประเทศจีนแต่ปลาชาร์กเนี่ย
We can place the highlight icon and see. Wow. Lobster.
Whose hand?
Here, go in here. You can see the octopus over here.
Yes, I see.
It'll be me and you, a collabo.
Yeah.
เดี๋ยวไปนิวยอร์ก นี่ถ่ายเต่าตรงนี้สวย มันอยู่บน top เลยอ่ะ
Wow. Top of the tank.
ผมเรามันหลุดลุ่ยมากเลยนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นมัดแกะแทน
2 p.m. Divers will go into this tank doing lots of different things. So first they start with target training for our predators, like our barracuda, waste their energy trying to chase after any other animals in the tank. They are very happy, and we like to explain it like if you could get delivery every single night, why would you? We use coral skeletons to make it look realistic. So they'll go and put different types of algae and smaller things for all the animals that
ว้าว เขาให้เราจับปลากระเบนได้ด้วยแต่ต้องไปล้างมือก่อนนะ ว้าว Baby shark ตัวมันแข็งเหมือนกันนะ ไม่ได้ดิ้น
โอเค ไปล้างมือ
ต้องกลับเข้ามาออก exit ตรงนี้นะคะ ก็คือต้องเข้าไปดูใน gift shop ด้วย I love it. It's so cute. แม่ปวดเข่า
One of them and put it on the one you want.
Well, they probably also know.
Dad, what did you buy?
Nothing.
Nothing?
เต่า
น่ารักจัง ของที่นี่น่ารักทุกอย่างเลยอะออกมาแล้ว ไปกันต่อ You surprised me. Thank you so much. It's so cute.
So you can remember you touched one. Every time you see that, you remember our day at the aquarium.
Yes. Yes. Wow. Thank you. I will put it in my diary.
<laughs>
น้องอยู่ข้างนอก เมื่อกี้แบบเห็นน้องดำน้ำแล้วมันจะเห็นชัดมากตรงนี้ We have a happy family.
We are.
Yeah. I feel cold. It's about 71
He said he's cold.
I know.
Cold all the time.
Fahrenheit
Well, I didn't think it would be this cold either today.
now.
I mean, it's perfect for me. So if it's perfect for me, that.
Yes, I know. เออน่ารักมากตอนแรกอะเห็นแดดไปต่อคิวซื้อของใช่ไหมแล้วก็ถามว่าซื้ออะไรเขาบอกไม่ได้ซื้ออะไร แล้วอยู่ดีๆก็รู้สึกว่ามีอะไรนิ่มๆมาอยู่ตรงกระเป๋าตรงนี้สรุปคือเขาวางไว้ตรงนี้แล้วก็แบบเซอร์ไพรส์แล้วอันนี้ก็ให้ทีหลังน่ารักมากเราชอบนิวอิงแลนด์มากเลยอะโอเค let's go. นี่นะคะออกมาจากอควาเรียมก็มี park ตรงนี้นะคะ รถคันนี้เขาบัง แล้วก็มีสถานีรถไฟอะไรเต็มไปหมดเลย
Of Yacht.
โอ้
ต้องมีเวลา
Museum of Science เริ่มเข้าเขตมหาลัยแล้วนะคะ แถวนี้ก็จะสวยมาก ๆ เลย
โอ้เซนต์หลุยส์เซนต์สเตเดียม
Yeah, we can come out here and look at a bunch of smart kids. Yeah, there's the smart kids.
ที่นี่ช่วย
เราจอดรถที่ Charlotte Square นะคะ แล้วก็ออกมาแล้วนี่มัน parking ตรงนี้แล้วก็เข้าไป ดูรอบๆ
ใหญ่มาก
So your mom never listens to me.
ว่าจ้างเดินพาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนขนม
ว้าว
เลือกเอาลูก
ไป food hall ดีกว่า เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ก็จะมีตรงนี้แล้วก็เป็นแบบนี้นะ เริ่มอยากเรียนฮาร์วาร์ดแล้วอะ The Sorrel Plants มารับอาหารกัน
Look nice.
Oh, lemonade.
Lemon.
It is good. We got
How about its taste?
Amazing.
Good.
See Harvard's like, well, what? I mean,
Yeah, I mean Harvard Square.
Okay, yeah, but
All of these are Harvard.
it's not like it's just one building.
เดี๋ยวเราก็จะเดินไปขึ้นรถที่เดิมแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะเราก็ขอปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะคะที่ Harvard Square ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย